มาคนเดียว
ลองได้เลย
โอเคเดี๋ยวเรามาทักทายเพื่อนๆเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
ผมชื่อปูครับ
ชื่อปูครับ
อาร์ตครับ
ครับผม
เล่นกันทุกวันไหมครับแถวนี้
อ่าถ้า
มีเวลาก็ไปเล่น
แล้วมีเวลาก็ไปเล่นดีกว่า
แต่ส่วนมากขายของเพรา
ขายของครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ขายของที่นี่ครับ
ะว่าผ่านมาก็คือตรงนี้เป็นร้านนะครับเดี๋ยวให้กล้องหมุนดูร้านหน่อย
ใช่ครับ
ร้านน่ารักมากครับเป็นร้านขายหมวกแล้วก็มีตุ๊กตาหมาแมวอะไรเงี้ยแล้วก็
หมาแมวสามมิติ
ข้างในนู่นมี พวกสเก็ตบอร์ดด้วยพวกจักรยานด้วยคือเขามีขายด้วยเป็นเสื้อผ้าพวกสาย
มี ใช่ครับ
street ตรงเนี้ย แวะเข้าดูได้ โอเคครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
ใช่ ก็ลกๆลุยๆหน่อยครับร้าน
ครับ ร้านเห็นว่าร้านยัง ปรับปรุงยังไม่เสร็จ
ใช่ครับตอนนี้ทำเพื่อ ขายไว้ก่อนแต่เร็วๆนี้จะเต็มที่เต็มระบบก็น่าจะเดือนหน้าน่า จะเต็มรูปแบบได้ครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปดูข้างในต่อ เดี๋ยวมาคร่าวๆก่อนด้วยนะ
ครับ
นี่เดี๋ยวครับพาไปดูร้านนะครับ นี่บอร์ดผมนี่บอร์ดผมเดี๋ยวให้ดูบอร์ดพี่เขาขายบอร์ดเยอะมาก
ลกๆหน่อยครับเพื่อเก็บ
แนวผมเลยบ้านรกๆแต่ผมชอบ นี่เลย นี่ร้านพี่พาแนะนำหน่อยพี่
นี่ครับมีบูเลตนะครับแบรนด์ไทย
โอ้ร้านไทยครับ
นี่ครับเดี๋ยวจะเน้นแบบว่ามือใหม่ราคาแบบจับต้องได้อะไรอย่างเงี้ยครับส่วนแบรนด์ดังๆก็เดี๋ยวจะมาครับเต็มๆอันนี้เป็นเสื้อแบรนด์ผมเองครับ
โอ
ผู้ดีดครับ
้
ไม่ได้ดีดยาแบบเล่นแบบดีดอะ
สวยนะผมว่าสวยสวยแนว
อันนี้คือลายแรกครับไม่มีขายแล้วครับทุบบล็อกทิ้งไปหมดแล้วครับ
อ๋อนี่เป็น limited แล้ว เหมือนพระบางอีกหน่อยจะแพงเอานะ
ใช่ครับนี่ครับ rare item
ทุบบล็อกทิ้ง โหดจัดโหดจัด
อันนี้ทำเล่นๆช่วงกระแส X กันไป X กันมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า parody หน่อย
พารา
โอ้ยอย่างนี้ถ้าผมจัดกีฬานี่ขอสปอนเซอร์เสื้อได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
โอ้เยี่ยมเลยแผ่นบอร์ดได้แล้ว เข้าทางเข้าทาง นี่เลยครับนี่ดูฝั่งนี้นี่อุปกรณ์ไม่รู้
นี่ครับ
มีหมวกมีอะไรครบครับ
ก็มีเป็นฟรีสไตล์โบราณครับ ก็ของยังไม่เยอะเท่าไหร่
ใช่อันนี้เราบอกไว้ก่อนนะครับเราไม่ตั้งใจมาถ่ายครับคือมาเจอจริงๆก็เลยขอเขาถ่ายเดี๋ยวถ้าร้านเสร็จเต็มๆแล้วเดี๋ยวเขามาถ่ายอีกทีให้ครบ
ได้
100% ก่อนเดี๋ยวพี่เขากิ้งกลางมาแล้วก็เรามาถ่ายใหม่
เดี๋ยว เจอกันแน่นอน
โอเคครับ ไปโกอีนะจ๊ะอย่าลืมไอ้ตีวัฒกาลนะครับ หลังๆผมไม่ค่อยได้พูดเลย ผมถ่ายอย่างเดียวเลย มาถ่าย นี่พี่ทำอะไรด้วยทำป้ายอะไรอ่ะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวไงสวัสดีอีกรอบแล้วครับ
สวัสดีครับ
คือพวกผมมาอยู่หินแล้วทีเนี้ยร้านเนี้ยผมไม่เคยผ่านมาเห็นเลยวันนี้ ได้มาเจอนะก็อยากจะถามว่าเอ้ยทำไมถึงมาเปิดร้านตรงนี้แล้วก็ประมาณว่า คิดยังไงมาเปิดตรงนี้แล้วก็ทำไมเป็นแนวนี้หรือว่าแล้วแนวสเก็ตบอร์ด กับเสื้อผ้ากับหมวกกับตุ๊กตามาผสมกันได้ยังไง
แมว หลากหลายหลากหลาย
เออ
หลากหลายครับ
หรือว่าอาศัยว่าตุ๊กตาล่อผู้หญิงสาวๆหรือเปล่าเนี่ย
ส่วนหนึ่ง ไม่ใช่ครับหมวกครับ ที่ขายหมวกเพราะว่าคือเป็นท่องเที่ยวอ่ะผมคิดว่าอย่างไงก็คือ
อ่าฮะอ่าฮะ ต้องซื้อเล่นได้ว่า
อย่างไงต้องหมวกอ่ะมันต้องขายได้อยู่แล้วและอีกอย่างคือหมวกจะเป็นแบบว่าแต่ละคนนะมันจะขาวๆผมชอบนั่งดูลูกค้าครับ
หมวก
ดูลูกค้าเนี่ยแหละ
โอเค
นี่นะอันนี้เป็นหมวกแล้วก็ตุ๊กตา
พอแล้ว ส่วนตุ๊กตาเนี่ยผมขายของผมอยู่แล้ว
ส่วนตัว
ส่วน
เป็นคนรักสัตว์
เดิมขายอยู่แล้วครับ
นี่ นี่เป็นหมาไซบีเรีย
เป็นหมอนพิมพ์ 3D นำเข้าเองหมดครับ
อันนี้ที่บ้านผมก็มีนะตอนนี้นะ
มีแบบตุ๊กตาขยับได้อันนี้ตัวจริง
เอออันนี้
อ๋อใช่
นี่รถควบคุมรถบลูทูธ
อ๋อโอเค
คนรักสัตว์ครับ
นี่มีเยอะมากเลยครับเดี๋ยวจะให้กล้องถ่ายอีกทีหนึ่ง
สนใจก็มาดูได้ครับ ส่วนพวกสเก็ต BMX อะไรพวกเนี้ยคือชอบอยู่แล้วเล่นอยู่แล้วถ้ามีโอกาสก็คิดว่าจะอยากเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยว่าพอดีมาอยู่ตรงนี้เห็นทำเลมันได้ก็เลย จะเปิดร้าน ที่ตัวเองชอบ
ก็เห็นตอนนี้คุยกันบอกประมาณว่าตอนนี้คือร้านมันยังไม่เข้าที่ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ประมาณ50%ได้ปะ
ได้ครับเพราะว่าทำเรื่อยๆทำทุกวันทำกันเองครับ
อ๋อ
ทำแต่ร้านไม่เน้นขาย
นั่ง
เน้นทำร้าน
นี่ผมรื้อเข้ารื้อออกมา2 รอบแล้วครับ
ยังไม่เจอแนวตัวเองใช่ไหม
มันยังมันพอนั่งดูแล้วมันขัดใจผมรื้อออกเลย
ต้อง setting ต้อง setting
ใช่
ใช่ ปุ๊บแมวมาปุ๊บแมวมา
เฮ้ย
แมวกระโดดมาครับอ่ะสมมติแมว
อืม
ทีนี้ครับ
นี่ครับมีนกฮูก
แต่ได้ข่าวว่าเดี๋ยวข้างในจะทำเป็นพวกร้านเป็น shop พวกจักรยานกับ BMX เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วก็อนาคตอาจจะมี เหมือนนั่งดื่มปาร์ตี้นั่งเล่นกันเสร็จก็มานั่งกินอะไรกันได้อะไรเงี้ยครับ
ย่างปิ้งย่าง
ซึ่งตอนนี้ก็ซ้อมแล้วครับนั่งปิ้งย่างกันไปหลายรอบแล้วครับ
เออน่าสนน่าสนเดี๋ยวเผื่อแต่ว่าถ้าคนแถวนี้เอ้ยคนต่างจังหวัดที่คนท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวแต่ว่าช่วงนี้กระแสสเก็ตบอร์ดด้วยนะ
ปาร์ตี้ปาร์ตี้
อ่าฮะ
ถ้าเขามาเล่นหรือว่ามาเจออะไรเงี้ยก็เข้ามาร้านนี้ได้มาคุยมาทักได้นะครับ
ได้ครับเข้ามาทักมานั่งเล่น
แล้วตรงนี้เราบอกพิกัดตรงนี้ได้ไหมครับ
อยู่หน้าตลาด cicada จะมีตึกอยู่ระหว่าง cicada ทามารีนครับ
อ๋อระหว่างตรงกลางก็เดินเดินมาประมาณไม่
ระหว่างกลาง ริมถนนเห็นแน่นอนครับ
กี่ตึกหรอกครับเดินประมาณ
ปูกาเว เดี๋ยวปูกา
ชื่ออะไรนะ
ปูกาเว
เวช็อป
ปูเก้า
ปูก้า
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 PUKA ครับ
ปูก้า มีความหมายไหมครับเนี่ย
ไม่มีครับ
ทางของเขาทางของเขาทางของเขาจะเป็นเงี้ยเลอะเทอะ
อ๋อ
ประมาณเนี้ยครับ
ประมาณเนี้ยต้น
จริงๆมันเยอะมากนะผมเล่น
เออต้น
แล้วถ้าลูกค้าหรือว่าลูกค้าอยากจะมาหรือว่าอยากมาดูหมวกหรือว่าอยากจะรู้ให้พี่ พวกนี้หมอนมีกี่แบบอะไรเงี้ยมีติดต่อเฟซหรือว่าเบอร์โทรอะไรเงี้ย
อ่าฮะ มี เพจ
โอเคบอกได้เลยครับบอกได้เลย
หมอน ชื่อเพจนะครับหมอนสัตว์เอ้ย
ขายหมอน
หมูสัตว์เอ้ย
3D สัตว์เอ้ยพิมพ์สัตว์อะไรเงี้ย
แล้วก็มีเบอร์โทรนะครับขอเบอร์โทรด้วย
063ครับ809 9023ครับผม
เดี๋ยวเทปนี้เราเอาประมาณแค่นี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวรอบหน้าเขาปรับปรุงร้านใหม่เราไปถ่ายให้ใหม่เพราะว่าจะ
ใช่ครับมาได้เลย
น่าจะว่าอลังการกว่านี้หน่อยแต่คือคนที่สาวๆหรือถ้าชอบหมอนหรือว่าสัตว์นะครับ
มาได้เลย
มาได้เลยเพราะว่ามันเยอะมากเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูอีกรอบ
ไม่ซื้อมาลื้อเล่นได้ครับ
ลองหมวกได้ก็ดีใจแล้วครับผม
ไม่เที่ยวแวะเยี่ยวก็ยังดี
โอเค
ครับ
โอเคครับงั้นบ๊ายบายกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่
ได้ครับแล้วเจอกันครับ